คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณเลขล่างนะคะจากสงขลานะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็นำเสนอไปแล้วงวดแรกนะคะ งวดแรกก็จะเข้าเลขวิ่งนะคะ ให้มา4กับ9นะคะสำหรับวิ่งล่างนะคะ ตัวเลขวิ่งก็เข้าเลข9เต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมงวดนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็คำนวณเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาคุณพี่กันนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณพี่นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็จะตามต่อกันนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาคุณพี่กันนะคะ ท่านผู้ชมคะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่
อ๋อไปลองครับผม
จ้าแอดละอองเองค่ะพี่
อ๋อครับ
ตอนนี้ว่างไหมคะพี่
อ๋อว่างครับผม
อ๋อค่ะวันนี้ก็จะมาตามสูตรคำนวณต่อค่ะพี่
อ๋อครับผมได้ครับ
ค่ะค่ะเพราะว่าก็จะตามเหมือนเดิมนั่นแหละพี่
อ๋อ <laughs> ครับผมได้ครับ
<laughs> ค่ะงวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะพี่
ก็งวดที่ผ่านมาก็ มีเลขลอยอะครับเลขลอยไอ้ ล่างอะครับก็เลข9มา
ค่ะก็เข้าเลขวิ่ง9เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับผม
แต่ว่าจับคู่ก็พลาดไปเนาะพี่
จะพูดว่าบ้านไปผมตัดเลข7ออกอะครับที่จริงมันก็มี79อยู่ตัวหนึ่งด้วย
อ้าวตัดออกตัวถูกเลยเนาะ
เออตัดออกถูกเลยเสียดายจัง
จะน่าเสียดายเนาะพี่
แต่ว่าวันนี้ไม่ตัดแล้ว
งวดนี้ขอเน้นๆเลยพี่พร้อมแล้วค่ะเป็นสูตรเลขล่างอย่างเดียวเนาะพี่เนาะ
ครับสูตรเลขล่างอย่างเดียวแต่ว่ามีบนอยู่นิดนึงด้วยครับสามรู้สึกว่าสามคู่ครับ
อ๋อค่ะ
อ่า
พร้อมแล้วค่ะพี่วิ่งตัวไหนคะ
อ๋อพร้อม แล้วนะครับวิ่งล่าง5กับ0ครับ
วิ่งล่าง5กับ0โอ้ก็จะชนกับหลายๆเซียนอีกแล้วค่ะพี่
เอาเหรอ
ค่ะ
วิ่งล่าง5กับ0เด่น5นะครับ
เด่นห้าปากกาแดงเย็น
ครับผม แต่ถ้าว่าเล่น2ตัวนี้ไม่ขาดทุนครับผม5กับ0
ค่ะพี่ อ๋อค่ะ
ครับก็มี85
85
58
58ค่ะ
75 57
75 57
35
ค่ะ35
25
35ไม่กลับบ่พี่
35ในสูตรนั้นไม่ต้องกลับครับตัวนี้แต่ถ้า FC จะกลับก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมแล้วก็มี25
25
65 56
65 56
05 50
05 50ค่ะ
70 07
70 07ค่ะ
แล้วก็30ครับ
30
ครับผมที่เน้น85 75
เน้น85 75
75 05
05
70
70เน้นสี่หางใช่ไหมคะอ๋อโอ้
ครับสี่หางก็ ครับสี่หางครับผม
เน้น 70หรือว่า 07คะพี่
เดี๋ยวที่เน้น อะไรนะครับ
เน้น70หรือว่า07คะ
70ครับ
70เนาะโอ้เมื่อกี้วงกลมผิดค่ะ
อ๋อ
ไป
ครับผม
ใส่ไอตัว07
แต่ว่าที่เน้นสุดๆเลยนะครับก็คือ85กับ75ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้เน้นสุดๆเนาะ
ครับผม85กับ75ครับ
เน้นสุดๆคือ 85กับ75ค่ะพี่
เน้นสุดๆเลยครับผม ครับผมแล้วก็มีบนครับมีบนวิ่งบน0ตัวเดียวครับ
วิ่งบน0ตัวเดียว
จับคู่มี07 06แล้วก็01ครับ
07 06 01ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับแล้วก็มีสามตัว907
สามตัวมีเก้า
มี 907 906แล้วก็901
สาม 907
ครับ
906แล้วก็901เนาะ
ครับผมใช่ครับ
ทีนี้เน้นตัวไหนคะพี่
เน้น07กับ01ครับ
เน้น07กับ01นะคะ
มีฝันเมื่อคืนผมฝันว่าประตูหลังบ้าน มัน
อ๋อค่ะประตูหลังบ้านหลุดออก
ครับผมแล้วก็มีแมว อันนี้ของจริงมีแมวมานอนอยู่หลังบ้านชั้นสองตัว
ค่ะ อ๋อ
มัน ไม่เคยมี <laughs> แล้วก็อยู่ๆเห็นมานอนอยู่มา2 คืนแล้ว
ค่ะพี่
ถ้าจะให้แก้ความฝันแล้วก็รวมกับของจริงนั้นแมวมันแมวเก้าชีวิตใช่ไหมครับ
อ๋อแมวเก้าตัวใช่ไหมคะ แล้วตีความฝันได้ตัวไหนคะพี่
ฮัลโหลครับผม
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
อ๋อครับ ถ้าไอเทียบกับความฝันแล้วก็ที่แมวมานอนอยู่แมวเก้าชีวิตใช่ไหม
ค่ะแมวเก้าชีวิตเก้าตัวเนาะ
อ่าแมวเก้าตัวแล้วก็ประตูหลุดไปแล้วมันก็เป็นเลขศูนย์
ประตูหลุดเป็นเลขศูนย์บอกอืม
อืมก็906มันก็สวยนะ
อ๋อ906ก็เขียนแล้วเนาะก็ตรงกับความฝันพอดีเนาะพี่
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ที่พี่ให้มา90 907 906แล้วก็901ค่ะ
ครับผมนั่นแหละผมว่ามัน ก็เข้ากับเลขสูตรพอดีนะแปลกจัง
ค่ะ อืม แล้วเน้นตัวไหนคะสามตัวพี่
แต่ว่า สามตัว เพราะว่าไปเน้น07กับ01แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ อาจจะเป็น907ก็ได้มั้ง
อ๋อ
กับ906สองตัวนั้นแหละผมว่า
ค่ะ
มันก็น่าจะอยู่ในสามชุดเนี้ยผมว่าประมาณ
อ๋อค่ะ
แต่ศูนย์นั้นผมว่ามีแน่นอน
งวดนี้มีศูนย์แน่นอนใช่ไหมคะ
เพราะว่าสูตรเลขวิ่งงั้น ครับผมงวดที่แล้วสูตรเลขวิ่งงั้นมันได้เลขห้าแต่ผมไม่ได้บอกพี่
อ๋อค่ะ
อืมแล้วก็ก่อนหน้านี้เลข ก่อนงวดนี้นั้น งวดหนึ่งมันได้เลขเจ็ด มันออก7550
ค่ะ
แล้วก็งวดที่ผ่านมาได้เลข5มันออก4 475
ค่ะพี่
แล้วก็มาวันนี้ทำได้ก็คือเลข0ตัวเดียว
อ๋อ
ผมว่าก็แม่นอยู่นะแต่ถ้าหลักร้อยดับหลักร้อยคือเลข2ครับ
ดับเลขดับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จับหลักร้อยเลข2
ดับหลักร้อย
เลข2ครับตัวนี้ไม่มานี่ เป็น 93งวดแล้วนะ
หลักร้อย อ๋อคือเลขสอง
ครับผมถ้าซื้อหลักร้อยอ่ะเลข2ไม่ต้องมีเลยครับมา ไม่มีเลยครับเปิด90กว่างวดแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ผมเช็คดู90กว่างวดแล้วทำมาตั้งนานแล้วตัวนี้ไม่เคยมาเลย
อ๋อ ค่ะพี่
ผมก็เล่นหวยอยู่แต่ว่าพอเลข2อยู่หลักร้อยเนี่ยผมจะไม่ใจเลย
อ๋อ ไม่ต้องซื้อเลยเนาะสองหลักร้อยเนาะพี่เนาะ
ครับผมใช่ครับ
แต่ว่าส่วนมากงวดนี้เซียนที่ให้มาเขาว่าไอ้ หลักร้อยคือแปดถ้าไม่แปดก็หกค่ะ
อ๋
แต่ว่าแปดแปดมากกว่าค่ะ
อก็ตรงกับของผมเลยทั้งนั้นนะที่ว่า906อ่ะ ก็อาจจะเป็น609หรือว่า690ก็ได้
ค่ะ แต่ที่มาแรงที่สุดคือแปดนั่นแหละหลักแปดอยู่หลักร้อยค่ะ ตามที่เซียนเขาให้มานะคะพี่
อ๋อ8 หลักร้อยเนาะ อ๋อครับผม
จ้ะก็แล้วแต่ต้องรอลุ้นกันเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ลุ้นกัน
แล้วงวดนี้มั่นใจไหมคะพี่
แต่ว่างวดนี้ ถ้าเลขล่างนั้นมั่นใจ 100% เลยครับ
อ๋อล่างมั่นใจ100%เนาะ
ครับผมเพราะว่าสูตรที่ผมตัดนั้นผมไม่ เอามาตัดแล้วสูตรตัวนั้น
อ๋อคืออันนี้จะเป็นชุดเต็มเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผมชุดเต็มคือยังไงผมว่าต้องเข้าแน่นอนครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับผม 100% เลยครับผมแต่ว่าเน้น85กับ75
อ๋อ ค่ะพี่
05 70 4ตัวเนี้ยผมว่า เข้าวินแน่นอน
อ๋อ ค่ะพี่
ครับผม ก็หาซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว85
ถ้า
75
อ๋อค่ะ งวดนี้แอดยัง
แต่ถ้าให้เน้นจุดเลยก็85ครับถ้าหาอะไรไม่ได้แล้วก็ 85
อ๋อ ค่ะเน้นสุดคือ85ใช่ไหมคะ
ครับผม85เม็ดเดียว
อ๋อ
ตัวนี้ซัดไปเลยเพราะว่า
85เม็ดเดียวล่างเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผมเน้นมากๆเลย
ค่ะ อ๋อเด่นมาก
ครับผม
ค่ะก็ลองดูค่ะพี่งวดนี้เดี๋ยวก็จะซื้อตามดูค่ะเผื่อว่าจะโชคดีค่ะ
<laughs> ครับผมนั่นแหละผม
<laughs> ก็อยากโชคดีนั่นแหละซื้อ
ก็จะบอก
<laughs> ไม่เคยได้กับเขาเลย
ใช่ ครับผมแต่วันนี้ผมว่าน่าจะได้แล้ว
เลข ไม่ อ๋อค่ะเลขเยอะเกินทีนี้ก็ไม่รู้จะตามเซียนไหนค่ะพี่ เลือกไม่ถูกเหมือนกันนั่นแหละจ้า
ครับครับ ครับ ครับแต่วันนี้พี่ละอองซื้อไว้เลยครับ85
อ๋อค่ะค่ะพี่เดี๋ยวจะลองดูค่ะ
85 75ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย
อ๋อ
ผมว่าเข้าวินแน่นอนครับ
เนาะ ค่ะ ก็เผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันเนาะ
ครับผมได้ครับพี่ครับ
ค่ะวันนี้แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะพี่
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะจากแนวทางสูตรเลขล่างจากสงขลานะคะ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2564 นะคะวิ่งล่างเด่น 5 รอง 0 นะคะวิ่งล่างเด่น 5 รอง 0 นะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะก็วิ่งได้เลยนะคะวิ่งล่าง 5 นะคะ แล้วก็ตัวจับคู่มี 8 5 5 8 7 5 5 7 3 5 2 5 6 5 5 6 0 5 5 0 7 0 0 7 3 0 0 3 นะคะหรือไม่เราจะกลับ 3 5 5 3 2 5 5 2 ด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นชุดเต็มของ สูตรเลขล่างนะคะท่านผู้ชมจะเป็น ชุดเต็มนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณพี่ก็ตัดตัวที่ถูกออกนะคะก็เลยพลาดไปค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยไม่กล้าตัดอีกนะคะก็ให้มาแบบชุดเต็มนะคะ แต่ตัวที่เน้นที่สุด ของ2ตัวล่างจะมี85สุดๆเน้นสุดๆคือ85เม็ดเดียวนะคะ เน้นสุดๆ85เม็ดเดียวนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น75นะคะ05แล้วก็70นะคะ แล้วก็วันนี้จะมี วิ่งบนให้ด้วยนะคะวิ่งบนมี0นะคะ วิ่งบนมี0เม็ดเดียวนะคะจับคู่ได้มี07 70 06 60 01 10 90 907 906แล้วก็901นะคะสำหรับ3ตัวบนนะคะ ตัวที่เน้นที่สุดคือ907กับ906นะคะแล้วก็2ตัวเน้นสุด07กับ01นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขวิ่งนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ก็พลาดไปนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ตัดตัวที่ถูกออกนะคะ ก็เลยพลาดนะคะ งวดนี้คุณพี่ก็มั่นใจกว่าเดิมนะคะ ท่านผู้ชมว่าสูตรนี้จะเข้าอีกอย่างแน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องมาลุ้นด้วยกันนะคะ ในวันที่ 16 นะคะว่า จะแม่นหรือไม่แม่นนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับตัวแอดเองก็ไม่ทราบนะคะ ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ท่านผู้ชมพิจารณาด้วยตัวเองนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็ถ้าชอบก็สามารถตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้ไม่ว่ากันนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรคำนวณเลขล่างสูตรนี้นะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ